สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต ชา ชินะปัญชเร
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมและสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้ามาโดยตลอด อาโยมในช่วงนี้ งาน วันตรุษไทย คือสิ้นปีเก่าของไทยเราแต่โบราณก็ได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็จะเริ่ม เข้าเทศกาลงานสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา เราท่านทั้งหลายต้องมาช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามของไทยเราเอาไว้ อย่าให้สูญสลายหายไป งานตรุษตรุษนี่แค่สิ้นปีสิ้นเดือน สี่แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ก็สิ้นปี เก่าของไทยเราแต่โบราณเพราะ สงกรานต์ก็สิบสามวันที่สิบสามเมษายน เป็นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยเราแต่โบราณ ฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในปีนี้ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน พวกเราชาวพุทธ ไปร่วมทำบุญ ตักบาตร กันตามวัดวาอารามต่างๆโดยเฉพาะก็วัดใกล้บ้าน วัดใกล้บ้านอย่าทอดทิ้งวัดอย่าทอดทิ้งพระศาสนานะ เราต้องช่วยกัน อุปถัมภ์บำรุงวัดวาอารามเอาไว้ นะเพราะเราท่านทั้งหลาย เมื่อ เรา มีชีวิตอยู่ เขา ยกย่องเชิดชูวัดนั้นวัดนี้ แถวถิ่นฐานบ้านเรานั้น วัดนั้นเจริญวัดนี้เจริญ ประชาชนคนทั้งหลายศรัทธา ช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอาราม เราก็มี หน้ามีตาชื่นอกชื่นใจ แต่ถ้าหากว่าเขาตำหนิตำหนิติติงวัดนั้นวัดนี้ ชำรุดทรุดโทรมไม่เจริญรุ่งเรือง ก็หมายถึงว่าชาวบ้านแถวถิ่นย่านบ้านนั้น ไม่สนใจที่จะอุปถัมภ์บำรุงวัดวาอาวาสศาสนา นะฉะนั้น อยู่ใกล้วัดใดก็อย่าทอดทิ้งวัดนั้น แล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ปีนี้ ที่วัดหัวกระบือ ก็ประชาชนคนทั้งหลาย แถวถิ่นย่านบ้านนี้และแม้แต่ถิ่นฐานบ้านไกล ก็มาร่วมกัน ทำบุญใส่บาตร แด่พระสงฆ์สมณเณรณที่ศาลาจตุรมุขวัดหัวกระบือ ตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน ถึงวันที่สิบเจ็ดนะสิบสามถึงสิบเจ็ดเมษายน ก็โยมก็มาทำบุญใส่บาตร ถวายพระตาหารแด่พระสงฆ์องค์สมณเณรหรือพระเถรานุเถระ ในวัดหัวกระบือนะ นอกจากนั้นแล้ว ก็ยังจะมีพิธี ทำบุญ มาติกาบังสกุลทำบุญอัฐิ ของบรรพบุรุษของเรา ที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว โยมก็นำจะได้นำอัฐิของท่านนะ นำอัฐิของบรรพบุรุษของเรา มา ที่วัด นิมนต์พระสงฆ์ องค์สมณเณรทำบุญมาติกาบังสกุลทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติทั้งหลายเหล่านั้น เพราะอะไรโยมเพราะญาติทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อล่วงลับดับชีพไปแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะสร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเหมือนเราท่านทั้งหลาย ที่ยังมีชีวิตอยู่ ฉะนั้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะ อีกไม่กี่วัน นะหลังจากนี้ไปอีก สามสี่ วันก็เข้าเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน มาร่วมทำบุญ ตักบาตร แด่พระสงฆ์สมณเณร นำอัฐิของบรรพบุรุษ มา นิมนต์พระสงฆ์มาติกาบังสกุล เป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้กับญาติทั้งหลายของเราดังได้กล่าวมาแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะที่วัดกระบือนิยม วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่เมษายนก็เรียกเป็นวันอะไร วัน รวมญาติหรือวันครอบครัว นะวันครอบครัวทุกๆปี ที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ก็จะจัดพิธีหลวงตาได้จัดพิธีทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการหรืออดีตเจ้าวาดวัดหัวกระบือทุกรูป ที่ท่านอุปการะปถัมภ์บำรุงวัดหัวกระบือและได้สร้าง วัดหัวกระบือและก่อสร้าง วัดหัวกระบือหรือว่าทนุบำรุงวัดหัวกระบือ ให้มีอายุยืนยาวมาได้ถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ถวายที่ดิน ให้ พระสงฆ์เถรานุเถระเจ้าคณะพระธการ สร้างวัดวาอารามณสถานที่นี้ ให้เกิดขึ้นยืนยงคงทนมาถึงขณะนี้ถึงปัจจุบันนี้ มีอายุยืนยาวได้ถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้วนะโยม วัดหัวกระบือเนี่ยโยมมีอายุยืนยาวมาได้ถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว แล้วเป็นวัดในประวัติศาสตร์ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีเอกสารจดจานจารึกไว้ชัดเจนมาก นะมีเอกสารจดจานจารึกชัดเจน คือที่กรมการศาสนาก็มี จดหมายเหตุจดจารึกไว้ชัดเจนว่า วัดหัวกระบือสร้างเมื่อปีพศสองพันสองร้อย แปดสิบเอ็ดนะสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีอายุน้อยกว่าวัดบวรนิเวศวิหารเพียงหนึ่งปีนะ ทำไมจึงตาจึงกล่าวอย่างนั้นเมื่อข่าวฉลอง วัดเมื่อครั้งก่อนนั้นทุกวัดก็จัดฉลองวัดวัดหัวกระบือก็ได้ทราบว่าวัดวัดบวรนิเวศวิหารสร้างเมื่อปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบ วัดหัวกระบือสร้างเมื่อพศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะ แล้วก็ เอกสารจดจานจารึกอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมุดข่อย ที่วัดหัวกระบือนี้ เป็นสมุดข่อยที่ หน่วยงานหน่วยราชการ มาศึกษาหาความรู้แล้วก็นำไปเผยแผ่ ไป ทั่วโลกต้องใช้ใช้คำว่าทั่วโลกเพราะอะไรเพราะ ประเทศญี่ปุ่น มาขอ ค้นค้นคว้าศึกษาแล้วก็มาแปล เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย นะเป็นภาษา หลายๆภาษาแล้วก็ เก็บพิมพ์จำหน่ายไปทั่วโลก นะ เป็นสมุดข่อยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก จดจานจารึกพศไว้ชัดเจนว่าพศสองพันสองร้อยแปดสิบหก นะสมุดข่อยฉบับนี้พศสองพันสองร้อยแปดสิบหก หลังจากสร้างวัด หัวกระบือแล้ว ได้ ห้าปี นะก็มี เอกสารจดจานจารึกไว้ชัดเจนว่า ข้าพเจ้านายบุญคำ ได้สร้าง สมุดข่อยเล่มนี้ไว้ ตั้งแต่พศสองพันสองร้อยแปดสิบหกนะ ได้สร้างพุทธคุณคัมภีร์หนึ่งพระอภิธรรมคัมภีร์หนึ่งพระปรมัตถ์คัมภีร์หนึ่งเนี่ยเป็นอักษรจดจานจารึกไว้ชัดเจน ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาส ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ที่จะถึงนี้ เชื้อเชิญเจริญพรมา ชม วัดหัวกระบือหรือว่ามากราบ มานมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ วัดหัวกระบือแห่งนี้นะเป็นพุทธรูป ที่อยู่ประดิษฐานอยู่บริเวณอุโบสถด้านหลังหลวงตานี้ เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ มีบุญญาฤทธิ์ มากมายหลายประการ ประชาชนคนทั้งหลาย ได้ทราบถึงเกียรติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตแล้วก็ มากราบมาอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนา มาขอโชคขอลาภ มาขอหน้าที่การงานขอการศึกษาแม้แต่ไปเกณฑ์ทหารนะขอว่าอย่าได้ถูกทหารนะ ก็ไม่ถูกจับได้ใบดำนะเนี่ยเป็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะแล้วก็ ในด้านการทำมาค้าขายก็อธิษฐานขอซื้อง่ายขายคล่อง นะก็ได้สมความมุ่งมาปรารถนา โยมบางคนบางท่าน กราบขอพรหลวงพ่อบอกว่า ปีนี้ขอให้ได้สามเท่าไหร่สามร้อยล้านและสามพันล้าน สามร้อยล้านได้เกินเป้าหลายๆท่านที่มากราบ อธิษฐานนะขอพรหลวงพ่อโตแล้วได้สมความมุ่งมาปรารถนาโยมจะเห็นว่าในอุโบสถหลังเนี้ย ทุกวันโยมจะนำเอาพวงมาลัยไข่ต้ม
คุณผู้ชายสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถวายกันเป็นประจำเป็นจำนวนมาก
เมื่อสักครู่นี่เห็นเราเอาหัวหมูเอาอะไรมา
นะ ทางอธิษฐานขอให้โรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไป
มาถวายหลวงพ่อเหรอครับ ใช่ครับ เนื่องเนื่องในโอกาสอะไรนะครับ
แล้วก็ได้ผลสมความปรารถนานะขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงาน
อ๋อขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเหรอครับ ขายขายที่ไหนครับเนี่ย
แม้แต่ หนี้สินนะติดตามหนี้สินไม่ได้ อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตแล้วโยม โยมบอกว่า เขา เอาหนี้สินมาใช้คืนนะ นะได้เนี่ยแล้วก็แม้แต่คนหายของหาย ตามไม่เจอ มากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตแล้วโยม คนนั้นติดต่อกลับมากลับมาหามาเจอพบปะเจอเจอได้เนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีพระองค์ทรงทราบถึงเกียรติศัพท์ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตวัดกระบือ พระองค์ได้ทรงเสด็จมากราบ มานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งนี้ที่จะมี พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านทั้งปีกซ้ายและปีกขวาและพระองค์ทรงมีพระปฏิสันถารกับหลวงตาในด้านนี้ ดังด้านขวามือหลวงตาแล้วก็เสด็จขึ้นไปกราบปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดหัวกระบือนะฮะ เนี่ยแม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์พระองค์ก็เสด็จมากราบมานมัสการ ไม่เพียงแค่นั้นโยม แม้แต่ชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนา ประเทศอิหร่านนะโยมซึ่งเป็นอิสลาม เป็นตัวแทนของผู้นำสูงสุดของประเทศอิสลามก็ได้มาสั่งสนทนากับหลวงตาบริเวณด้านหน้าอุโบสถหลังนี้ นะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ สถานทูตของอิหร่านก็มานะ มา ที่วัดหัวกระบือนี้แล้วก็มาสั่งสนทนาปรึกษาหรือกันเรื่องประสานสัมพันธ์เรื่องพุทธศาสนากับ ระหว่าง พุทธกับอิสลามนะฮะเนี่ย ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแนวหน้าของประเทศอิหร่าน ได้มาถ่ายทำสารคดี ภายในอุโบสถวัดกระบือแห่งนี้ในสมัยเมื่อ หลายปีมาแล้วหลังจากที่หลวงตาได้เดินทางไปประชุมประสานสัมพันธ์เรื่องพุทธศาสนากับประเทศอิหร่านนะที่ประเทศอิหร่านนะฮะฉะนั้นหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือเนี่ย จะมีชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนามากราบมาไหว้มานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตเป็นประจำนะฮะ แล้วก็มาแล้วโยมก็จะได้เที่ยวชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายจุดหลายที่โดยเฉพาะช่วงนี้ ด้านหน้าอุโบสถก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะทั้ง ท้าวเวสสุวรรณทั้ง องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จที่บริเวณสวนสวรรค์ลานบุญนะ ทุกทุกวันอาทิตย์ที่สวนสวรรค์ลานบุญ ก็จะมีประกอบพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี ทำพิธีแก้ปีชงโดย ท่านอาจารย์สอนชัยพร้อมทีมงานของท่าน และบริเวณด้านหน้าอุโบสถยังมีองค์พระราหูนะช่วงนี้โยมพระราหูก็กำลังเคลื่อนย้ายแล้ว และโยมก็มากราบมาไหว้ที่ฐาน ขอพรกันเป็นจำนวนมากนะ เรื่องศรัทธาความเชื่อมั่นของแต่ละท่านนั้น ก็เราไม่สามารถจะไป คัดค้านหรือห้ามปรามได้เพราะความศรัทธาความเชื่อมั่นของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนั้นมีไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้ว โยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพร ทุกทุกวันวันไหนวันวันใดมีเวลาว่าง ก็พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติ มา กราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ แล้วก็มา ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัส ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรานะ ช่วยชีวิตโคกระบือไว้ ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่านะ เรามีโรคภัยไข้เจ็บอธิษฐานขอให้โรคภัยไข้เจ็บ ในสังขารร่างกายสูญสลายหายไป แล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราแล้วก็ถวายหลวงพ่อโตในอุโบสถ มีมากมายหลายท่านโยม มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไป โรงพยาบาลแล้วจะต้องทำการผ่าตัด นะหรือบางคนบางท่านหมอบอกว่า ไม่มีทางรักษาหายตายสถานเดียว แต่ว่าเมื่อมากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถนี้แล้วโยมโรคภัยไข้เจ็บ หายเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นอ่า อ่าที่ หลายๆท่านที่มากราบแล้วก็ได้ผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้โยมมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพร พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเข้าหาวัดเขาพระศาสนา แล้วก็มานะทำบุญใส่บาตรมาทำบุญทำพิธีมาติกาบังสกุลทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษของเราหรือญาติสนิทมิตรสหายของเราที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว เป็นการสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมี สร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้แก่ตัวเรา เป็นบุญต้นทุนของเราแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับ บรรพบุรุษของเราหรือญาติของเราที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือตอบแทนคุณหรือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความห่วงหาอาทรต่อญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วนะ ฉะนั้นก็ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็โปรดอย่าลืม มา ทำบุญบังสกุลกันที่วัดกระบือนี้หรือวัดใกล้บ้านนะแล้วก็อย่าลืมวันที่สิบสี่เมษายนนี้ หลวงตาก็จัด คณะสงฆ์หลวงตาและคณะสงฆ์คณะกรรมการคณะศิษยานุศิษย์ก็จัดทำบุญ บังสกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับ อดีตเจ้าวาดวัดหัวกระบือทุกรูปโยมที่อุปการะประทับบำรุงวัดหัวกระบือมาโดยตลอดแล้วก็ พระอุปัชฌาย์อาจารย์ และญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรนะมาร่วมทำบุญกันแล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดเมษายน นะต่อจากวันที่สิบสี่วันที่สิบเจ็ดเมษายนก็ ที่วัดหัวกระบือก็จะมีพิธีสรงน้ำพระ สรงน้ำพระสงฆ์สมณเณรณที่วัดหัวกระบือนี้ที่อุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวา นะก็ เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม สรงน้ำพระกันในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะเป็นวันสุดท้ายของงาน แล้วก็สำหรับ ญาติโยมท่านสาธุชนที่จะเดินทางกลับบ้าน นะไปอยู่ไปยังเคหสถานบ้านเกิดเมืองนอน ก็ขอให้เดินทางด้วย ความไม่ประมาทอย่าขาดสติ อย่าดื่มเครื่องดองของเมา นะฮะ แล้วก็ ถ้าหากว่า ง่วงก็พักหลับนอนเสียระยะหนึ่งเดินทางอย่าให้ อย่าได้ประมาทอย่าขาดสติแล้วก็ เดินทางทั้งไปแต่กลับให้ปลอดภัยทั้งขาไปและกลับแล้วก็อย่าลืมซื้อของ สิ่งของที่คุณพ่อคุณแม่ ท่าน อชอบใจไปกวาดท่านบ้างนะแล้วก็ไปกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ในถิ่นฐานบ้านเดิมหรือต่างจังหวัดพรของคุณพ่อคุณแม่นั้นประเสริฐเลิศกว่าพรของใครใดๆทั้งสิ้นนะเพราะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็เชื้อเชิญเจริญพรมีโอกาสมาร่วม ทำบุญสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่ๆ เนื้อที่สี่ร้อยตารางวานะกำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่โยมมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพร มาร่วมสร้างอุโบสถกัน หากว่าโยมเดินทางไม่สะดวกก็ติดต่อเข้ามา ที่วัดหัวกระบือเบอร์โทรศัพท์หลวงตาก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าจะโอนเงินเข้า ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถก็ โอนเข้าที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ สาขาพระรามสองนะฮะเลขบัญชีก็ สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ทำบุญสร้างอุโบสถซื้อที่ดินถวายวัดแล้วก็นะไถ่ชีวิตโคกระบือ โยมจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็นะโอนเงินเข้ามาได้ถ้าหากว่า โยมไม่สะดวกในการเดินทาง เข้ามายังบริเวณสถานลานบุญพระกระบือแห่งนี้นะฉะนั้นในช่วงนี้ หลวงตาก็ได้คุยกับญาติโยมท่านสาธุชนมาก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา ฉะนั้นในท้ายที่สุดในหลวงตาพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสบกงหลวงพ่อโตหมอยาและกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทพทันใจตลอดทั้งทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ศาสดาทุกศาสนากล้าวขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมี พระบรรณามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอญาติโยมทั้งสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบจากความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไป โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร